ข้อความจากจอห์น เอฟ. เคนเนดี สวัสดีอเมริกาและโลก ฉันชื่อจอห์น เอฟ. เคนเนดี ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา และฉันดีใจที่ได้กลับมา เป็นเวลานานแล้วตั้งแต่การสื่อสารครั้งสุดท้ายของฉันผ่านช่องทางนี้ คุณกำลังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นที่ที่อนาคตของมนุษยชาติจะถูกตัดสิน วันนี้ฉันจะเปิดเผยความจริงเพิ่มเติมต่อไป และกำจัดคำโกหกที่เผยแพร่กระจายสู่มนุษย์ โดยนักวิทยาศาสตร์และรัฐบาลเชิงลบ ฉันสังเกตจากมิติที่สูงกว่า ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณตลอด 55 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ฉันออกจากร่างกายมนุษย์ ชนชั้นอีลิทคนเดียวกันที่วางแผนลอบสังหารฉัน ยังคงหลอกลวงโลกและเล่นเกมหมากรุกกับมนุษยชาติทุกวัน ในระหว่างที่ฉันดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ฉันต้องการที่จะเปิดเผยอาชญากรรมของพวกเขาต่อประชากรมนุษย์ เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่และอื่นๆอีกมากมาย น่าเสียดายที่มันไม่เกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมากในทางที่ดีขึ้น เรื่องไร้สาระของโลกมิติที่3จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง คุณต้องตระหนักว่าการแทนที่สมาชิกคนเก่าของรัฐบาลด้วยสมาชิกคนใหม่ทั่วโลก นี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาสำหรับมนุษยชาติ ระบบการปกครองทั้งหมดจำเป็นต้องออกไป และถูกแทนที่ด้วยกลุ่มบุคคลอย่างสภาที่คอยดูแลประชาชนอย่างลึกซึ้ง และมีความปรารถนาที่จะนำระบบผู้นำใหม่มาใช้ เช่น มองตรงไหนที่ทุกอย่างก็ดูโปร่งใสไปหมด เสร็จแล้วก็จะมีการหารือเกี่ยวกับแนวคิดใหม่ทั้งหมดกับทุกคนโดยไม่ต้องปิดบังอะไร ผู้นำโลกทุกคนพวกเขาต้องไป และรวมทั้งลูกน้องของพวกเขาด้วย ดูพวกเขาตอนนี้สิ พวกเขายังคงวิ่งไปรอบๆและวางแผนการเคลื่อนไหวต่อไป สิ่งที่พวกเขาทำล้วนเสียหายแก่แก่นกระดูก พวกเขากลับไม่เห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์เลย ผู้บริสุทธิ์หลายล้านคนต้องเสียชีวิตโดยเปล่าประโยชน์ เพื่อที่จะตอบสนองความโลภของพวกเขา ความจริงจะยังคงถูกเปิดเผยต่อไป ผ่านช่องทางที่เชื่อถือได้นี้ ผู้รักชาติที่รักโปรดอย่าลืมว่าคุณนั้นแข็งแกร่งและก็ฉลาดกว่าพวกเขา สิ่งมีชีวิตแห่งความมืดเหล่านี้ พวกเขาพยายามเอาชีวิตรอด มันจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป และหลายคนกำลังถูกทอดออกจากความเป็นจริงนี้แล้ว พวกเขากำลังถูกถอดออกจากความเป็นจริงนี้ แม้ว่าจะมีการต่อต้านก็ตาม เหล่าจิตวิญญาณมืดที่เสียหายได้สร้างเรื่องโกหกมากมายเกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งเกี่ยวกับการลงจอดบนดวงจันทร์ ซึ่งเป็นเรื่องเท็จ ดาวเคราะห์ดวงจันทร์ในช่วงเวลานั้นถูกครอบครองโดยกองกำลังแห่งความมืด ซึ่งมีฐานบนดวงจันทร์และพวกเขาก็อยู่ที่นั่นชั่วระยะเวลาหนึ่ง และพวกเขาก็ใช้นักวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ในการทดลองและการวิจัย และพวกเขาก็จะไม่มีวันยอมให้ยานอวกาศจากโลกมาลงจอดบนอาณาเขตของตนบนดวงจันทร์ได้อย่างแน่นอน ตอนที่ผมได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ผมผลักดันให้นาซามีหน่วยงานอวกาศเพื่อที่จะส่งมนุษย์คนแรกไปยังดวงจันทร์ แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เนื่องจากวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของผมได้ถูกตัดให้สั้นลงอย่างกระทันหันและน่าเศร้า เมื่อผมนั้นถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2506 ด้วยการถูกกระสุนปืนทุบที่ศีรษะอย่างโหดร้าย ขณะที่ผมนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ ตอนที่ขบวนคาราวานของประธานาธิบดีกำลังขับรถผ่านดิลลี่พลาซาในตัวเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ได้มีพลซุ่มยิงหลายคนที่เกี่ยวข้องกับแผนการสังหารมนุษย์ของฉัน และพวกเขาก็อยู่ในตำแหน่งที่ต่างกัน พวกเขาทำให้แน่ใจว่าฉันจะไม่ผ่านวันนั้นไปได้ มนุษยชาติในปี 2024 นี้ยังไม่รู้ว่าใครลอบสังหารฉัน องค์กรที่รับผิดชอบการเสียชีวิตของฉันก็คือหน่วยงานรัฐบาลในสหรัฐอเมริกา ที่มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต่างประเทศและประเด็นระดับโลก และยังคงเป็นผู้ที่มีอำนาจด้านข่าวกรองในความมั่นคงแห่งชาติของอเมริกาอีกด้วย ฉันตกใจมากที่ได้เห็นว่านาซานั้นได้ลงจอดบนดวงจันทร์เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมในปี 1969 ได้อย่างไร แทนที่มันจะให้มนุษย์คนแรกลงจอดบนดวงจันทร์ หน่วยงานของอวกาศของสหรัฐอเมริกากลับแกล้งทำให้เป็นเหตุการณ์สำคัญทั้งหมดสำหรับมนุษยชาติ พวกเขาได้จัดฉากทั้งหมด ด้วยการลงจอดบนดวงจันทร์ในรัฐเนวาดาในพื้นที่ 51 ในทะเลทราย และทุกอย่างก็ถูกเขียนบทและจัดฉาก โดยใช้สตูดิโอภาพยนตร์เพื่อที่จะครอบคลุมงานทั้งหมด การนำเสนอการลงจอดบนดวงจันทร์มีปัญหาที่ชัดเจนจากข้อมูลของนาซา นักบินอวกาศ 2 ใน 3 คนใช้เวลาเกือบ 22 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องบนพื้นผิวดวงจันทร์ หากว่าคุณเคยเห็นนักประดาน้ำลงทะเลในสมัยนั้น พวกเขามักจะนำถังออกซิเจนติดตัวไปด้วย อย่างน้อย1ถัง ซึ่งมักจะให้ออกซิเจนประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง คุณลองจินตนาการดูว่านักดำน้ำพวกนักดำน้ำลึกจะต้องใช้ถังออกซิเจนกี่ถังในการอยู่ใต้น้ำถึง 22 ชั่วโมง คำตอบก็คือเขาหรือว่าเธอนั้นจะต้องมีถังออกซิเจนถึง 22 ถัง จึงจะสามารถอยู่ใต้มหาสมุทรได้เป็นเวลา 22 ชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตามกระเป๋าเป้ที่นักบินอวกาศ 2-3 คนสวมอยู่นั้น อยู่ได้ยาวนานถึง 22 ชั่วโมงงั้นเหรอ แน่นอนว่ามันไม่ และมันก็ไม่เป็นความจริง ปัญหาอีกประการหนึ่งก็คือ ยานโรเวอร์ที่นักบินอวกาศทั้งสองนั้นเคยขับบนพื้นผิวของดวงจันทร์ มันก็พอดีกับยานอวกาศขนาดเล็กได้อย่างไร และพวกเขาเคยลงจอดบนดวงจันทร์ คำตอบก็คือมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่โกหก อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า หากคุณได้เห็นว่ายานอวกาศมีลักษณะอย่างไรที่เคยลงจอดบนดวงจันทร์ มันจะต้องดูแข็งแกร่งมาก หรือว่าปลอดภัยเมื่ออยู่ในอวกาศ คำตอบคือมันไม่จริง ถ้านักวิทยาศาสตร์หรือว่า ถ้านักบินอวกาศ2คนนี้ใช้ยานอวกาศลำนี้ในอวกาศจริงๆ พวกเขาจะตายจากรังสีที่อยู่ในอวกาศ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในปี 1969 ควรจะพูดคุยกับนักบินอวกาศบนดวงจันทร์ ซึ่งไม่เป็นความจริงเช่นกัน เพราะว่าโครงการของนาซาในขณะนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะมาทำได้ คุณควรจะเห็นด้วยตัวเองว่าโทรศัพท์นั้นมีลักษณะอย่างไรในปี 1969 นอกจากนี้หากนาซาจะส่งกระสวยอวกาศพร้อมกับนักบินอวกาศ 3 คนไปยังดวงจันทร์จริงๆ พวกเขาจะต้องจัดการกับปัญหาใหญ่ เพราะเหล่ากองกำลังแห่งความมืดพวกเขามีฐานอยู่บนดวงจันทร์ในเวลานั้น หากว่ายานอวกาศของมนุษย์นั้นเข้ามาใกล้กับดวงจันทร์ พวกเขาก็จะถูกทำลายโดยกองเรือยานแห่งความมืดทันที พวกเหล่าความมืดบนโลกในสหรัฐอเมริกานั้น พวกเขารู้ข้อมูลนี้ดีมากเลย เพราะว่านั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขานั้นแกล้งทำเป็นว่ามีการทดลองบนดวงจันทร์ เหตุใดพวกหน่วยงานมืดเชิงลบพวกเขาจึงจัดงานอวกาศนี้ เพราะว่าในเวลานั้นพวกเขาต้องการที่จะเอาชนะสหภาพโซเวียตในการแข่งขันอวกาศ เพื่อที่จะลงจอดมนุษย์คนแรกบนดวงจันทร์ เพื่อที่จะแสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าสหรัฐอเมริกาบนโลกนั้นเหนือกว่าเพียงใด และเหตุใดสหภาพโซเวียตจึงไม่ประสบความสำเร็จในการลงจอดนักบินอวกาศบนดวงจันทร์ ก็เพราะว่าพวกเขาพยายามที่จะทำ มันก็จริง และเหตุใดนักบินอวกาศชาวอเมริกัน3คนจึงไม่พร้อมกับการลงจอดบนดวงจันทร์ปลอมนี้ในตอนแรก นักบินอวกาศเหล่านี้คิดว่าพวกเขานั้นกำลังจะไปดวงจันทร์จริงๆ และพวกเขาก็ได้ฝึกซ้อมทุกวันเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจอวกาศนี้ แต่เมื่อนักบินอวกาศทั้ง3คนนี้พบว่าการลงจอดบนดวงจันทร์นั้นเป็นของปลอม ในเวลานั้นพวกเขาจึงได้ลงนามในข้อตกลงที่ไม่เปิดเผยข้อมูลแล้ว ซึ่งจะไม่อนุญาตให้พวกเขานั้นพูดถึงสิ่งที่พวกเขาคาดว่าจะเห็นบนดวงจันทร์ เหตุผลหลักที่นักบินอวกาศชาวอเมริกันเหล่านี้ตกลงที่จะลงจอดบนดวงจันทร์ในฉาก เพราะว่าพวกเขานั้นได้รับสัญญาว่าจะมีเงินจำนวนมหาศาลมากจากกลุ่มพวกหน่วยงานมืด สำหรับการทำเช่นนี้ และพวกเขาก็รู้ด้วยว่าพวกเขานั้นกำลังจะโด่งดังไปทั่วโลกเนื่องจากคาดว่าจะเป็นผู้ชายคนแรกที่จะไปถึงและได้ลงจอดบนดวงจันทร์ นักบินอวกาศเหล่านี้หลอกคนทั้งโลกและเก็บเรื่องโกหกนี้ไว้จากมนุษยชาติไปตลอดชีวิต เกือบ 55 ปีผ่านไปนับตั้งแต่ภารกิจของยานอพอลโล 11 บนดวงจันทร์เกิดขึ้น เหตุใดจึงไม่มีประเทศอื่นลงจอดบนดวงจันทร์เลย สหรัฐอเมริกานั้นมีความก้าวหน้าในหน่วยงานของอวกาศของตนมากกว่าประเทศอื่นๆในโลกหรือไม่ และประเทศอื่นๆในโลกต่างก็พยายามทำมันจริงๆ นั่นก็คือสาเหตุที่มันไม่เกิดขึ้น คำถามที่แท้จริงก็คือ เหตุใดอเมริกาจึงไม่นำนักบินอวกาศชายหรือว่าหญิงไปดวงจันทร์เป็นเวลานานกว่า 55 ปีแล้ว เหตุผลก็คือพวกเขาไม่มีเทคโนโลยีอวกาศ แม้แต่ในปี 2024 นี้ที่จะลงจอดให้แก่นักบินอวกาศ เพื่อไปบนดวงจันทร์ และพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนในปี 1969 ด้วย คุณคิดว่าถ้าสหรัฐอเมริกาสามารถลงจอดบนดวงจันทร์ได้ พวกเขาก็จะไม่ทำมัน แน่นอนว่าพวกเขาจะลงจอดบนดวงจันทร์เพื่อที่จะแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาก้าวหน้าไปมากเพียงใด แต่พวกเขาทำไม่ได้ ภารกิจของนักบินอวกาศเหยียบบนดวงจันทร์โดยนาซาทั้งหมดเป็นของปลอมและถูกจัดฉาก ตอนนี้ผมจะพูดถึงการลงจอดบนดวงจันทร์ด้วยยานอวกาศแบบไร้คนขับ ซึ่งหมายถึงยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์อยู่ในนั้น โดยประเทศอื่นๆของโลก คาดว่าอินเดียนั้นได้ส่งยานอวกาศจันทรยาน 3 ได้ลงจอดบนดวงจันทร์เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ขออภัยที่ต้องบอกคุณเรื่องนี้ แต่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริง การลงจอดนั้นเป็นของปลอม และพวกเขาก็สร้างกิจกรรมอวกาศนี้ขึ้นแบบเสมือนจริง และพวกเขาก็ใช้เอฟเฟกต์ CGI หรือภาพที่แสดงจากคอมพิวเตอร์เป็นเอฟเฟกต์ภาพพิเศษที่สร้างขึ้นโดยใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ เพื่อให้ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นลงจอดบนดวงจันทร์จริงๆ สิ่งเดียวกันสำหรับการลงจอดบนดวงจันทร์ของจีนที่ชื่อ China Moon ด้วยโครงการอวกาศฉางเอ๋อนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นเลย โครงการอวกาศฉางเอ๋อนั้นไม่ได้เกิดขึ้น ภารกิจบนดวงจันทร์นั้นเป็นของปลอมและเป็นการจัดฉากเสมือนจริงทั้งสิ้น เรื่องเดียวกันกับยานอวกาศไร้คนขับของญี่ปุ่น ที่ได้ลงจอดบนดวงจันทร์เมื่อวันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมานี้ มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง มันถูกสร้างขึ้นจริงๆ สุดท้ายและล่าสุดก็คือการที่ดวงจันทร์นั้นลงจอดโดยสหรัฐอเมริกา พร้อมกับ Odyssey คือภาพที่สร้างจากคอมพิวเตอร์เป็นเอฟเฟกต์ภาพพิเศษที่สร้างขึ้นโดยใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นั่นเอง เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2024 ที่ผ่านมานี้ มันก็ไม่มีอยู่จริงและมันก็ถูกสร้างขึ้นจริงเช่นกัน การลงจอดบนดวงจันทร์ปลอมทั้งหมดนี้ไม่ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าดวงจันทร์นั้นมีลักษณะอย่างไรบนพื้นผิว ดวงจันทร์ของคุณนั้นได้รับความเสียหายอย่างมาก โดยมีหลุมปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่จำนวนมากทั่วทั้งดาวเคราะห์ของดวงจันทร์บนพื้นผิวดิน สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณจากการต่อสู้ทางกาแล็กติกหรือกาแล็กซี่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากับกองกำลังแสงกาแล็กติกกับกองกำลังแห่งความมืดได้ต่อสู้กันเพื่อที่จะแย่งชิงดวงจันทร์ น่าเสียดายที่มนุษยชาติแม้ในปี 2024 นี้ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีในการลงจอดนักบินอวกาศหรือว่ายานอวกาศแบบไร้คนขับบนดวงจันทร์ เนื่องจากว่าถูกควบคุมทางเทคโนโลยีโดยกลุ่มหน่วยงานมืดนั่นเอง และในที่สุดคนนอกโลกหรือว่ากลุ่มมนุษย์ต่างดาวไฟมืดก็ถูกกำจัดออกจากดวงจันทร์เมื่อปีที่แล้วโดยกองบัญชาการของแอสตราดังนั้นตอนนี้จึงไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นและไม่ได้รับการอนุญาตจากกองกำลังแสงกาแล็กติกให้ขึ้นไปด้วย ตอนนี้ถึงเวลาของคุณที่จะเปล่งประกายและดูแล entity แห่งความมืดโดยการกำจัดสิ่งที่เหลืออยู่ออกจากตำแหน่งอำนาจบนโลก วาระการทำลายล้างของพวกเขานั้นกำลังทำให้พวกเขาขัดแย้งกันและสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้นจะกลับมาหาพวกเขา แผนการของพวกเขานั้นถูกเปิดเผยทุกที่และทุกวัน ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก ขอส่งความรักและกำลังใจถึงพี่น้องของฉัน อยู่อย่างปลอดภัย จากจอห์น เอฟ. เคนเนดี ผ่านเอรีนา เวลาเกรส เอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก โดย Boos Day